สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทฤษฎีบทการบีบหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแซนวิชนะคะ เป็นทฤษฎีที่ใช้หาค่าลิมิตกรณีที่เราหาตรงๆไม่ได้ เราอาจจะใช้ฟังก์ชันอื่นที่เราทราบมาช่วยหา แซนวิชเนี่ยคืออะไร ถ้าพี่อยากรู้ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนาะ แต่ว่าพี่ไม่สามารถหาค่าลิมิตมันได้ แต่พี่สามารถหาค่าลิมิตของ gx กับลิมิตของ hx ได้ อ่ะ อันนี้ก็คือให้ take ลิมิตเข้าทั้งสองฝั่งเนาะ take ลิมิตทั้งสามตัวเลย อ่ะ ถ้าคือตัวกลางเนี่ยเราหาค่าไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องการรู้ แต่ตัวเนี้ยเรารู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ L ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ L ถ้าด้านน้อยเป็น L ด้านมากเป็น L แสดงว่าตัวลิมิตที่เราอยากรู้ จะมีค่าเท่ากับ L ด้วย อ่ะ พูดทฤษฎีก็อาจจะงงๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันข้อหนึ่ง ถ้าพี่ต้องการหาค่าลิมิต x กำลังสอง sin หนึ่งส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ถ้าเอาศูนย์ไปแทนเนี่ย มันจะติดตัว sin หนึ่งส่วนศูนย์ใช่ไหม sin หนึ่งส่วนศูนย์ หนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยมันเดตี sin ตีเราจะไม่ทราบค่าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แซนวิชเข้าช่วย โดยเราจะเริ่มจากค่า sin ค่า sin เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า มันจะอยู่ระหว่างมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่ง มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่ง มีเครื่องหมายเท่ากับด้วย เรารู้ว่าค่า sin อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งใช่ไหม เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วฟังก์ชันของเราอ่ะมันมี x กำลังสองอยู่ ให้เราคูณ x กำลังสองตลอดทั้งสมการเรา พอเราคูณกำลังสองเสร็จ ตรงฟังก์ชัน f(x) เป็นตัวที่เราอยากรู้แล้ว เสร็จแล้วให้เราทำการ take limit เข้าใกล้ศูนย์ทั้งสามตัว อ่ะ เสร็จแล้วก็หาค่าลิมิตฝั่งซ้ายได้ศูนย์ฝั่งขวาก็ได้ศูนย์ ดังนั้นตามทฤษฎีทฤษฎีบทแล้วคำตอบข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกันต้องการหาค่าลิมิต x cos สองส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เหมือนเดิมเราจะเริ่มจากตรีโกณ ก็คือเริ่มจากตัวค่า cos cos สองส่วน x เนี่ย ค่า cos เนี่ยมันกับค่า sin ก็คือต่ำสุดคือลบหนึ่งสูงสุดคือหนึ่งเสร็จแล้วฟังก์ชันของเรามันมีตัว x อยู่ใช่ไหมให้เราคูณ x ตลอดทั้งสมการพอคูณเสร็จเป็นฟังก์ชันหน้าตาที่เราต้องการเรียบร้อย ก็ทำการ take limit เข้าไปแทนค่าลิมิตแทน x เป็นศูนย์ไปเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะตอบศูนย์เอาสองข้อพอ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ